ทำไมคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำหรือนักกีฬานะครับหัวใจเต้นช้าลงกว่าเดิมครับปกตินะครับคนเราเนี่ยครับหัวใจเต้นประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ ครั้งต่อนาทีนะครับแต่เมื่อเราออกกำลังกายเป็นประจำนะครับจะมี สาม ข้อที่ทำให้เราหัวใจขณะพักเต้นช้าลงนะครับข้อที่หนึ่งนะครับหัวใจก็เหมือนเป็นกล้ามเนื้ออย่างหนึ่งนะครับสังเกตไหมครับเวลาเราออกกำลังเล่นเวทนะครับแขนเรามีแรงมากขึ้นใช่ไหมครับหัวใจก็เหมือนกันครับถ้าเราออกกำลังกายเป็นประจำนะครับหัวใจมันจะมีแรงมากขึ้นมีแรงมากขึ้นในการบีบตัวเพราะฉะนั้นบีบตัวแต่ละครั้งเนี่ยเลือดจะไปเลี้ยงร่างกายเพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมที่หัวใจเต้นประมาณสมมตินะแปดสิบครั้งต่อนาทีพอเราออกกำลังกายมากขึ้นฟิตขึ้นหัวใจเต้นแค่เหลือเจ็ดสิบครั้งต่อนาทีเนี่ยเลือดก็ไปเลี้ยงร่างกายเพียงพอละหัวใจก็จะเต้นช้าลงนะครับ กลไกที่สองนะครับเขาเรียกว่า athlete heart หรือว่าหัวใจนักกีฬานะครับพอเราออกกำลังกายไปนานๆเข้าสักพักเข้าเนี่ยครับมันจะมีความเปลี่ยนแปลงของขนาดหัวใจนะครับหัวใจเราเนี่ยอาจจะมีการโตขึ้นเล็กน้อยที่หัวใจห้องบนแล้วก็อาจจะมีหัวใจห้องล่างด้วยนะครับพอหัวใจที่มันโตขึ้นเกิดอะไรบ้างขึ้นครับทำให้เลือดเนี่ยค้างอยู่ในหัวใจค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับเยอะกว่าเดิมหัวใจก็จะบีบตัวทีนึงเนี่ยเลือดก็จะไปเลี้ยงร่างกายมากกว่าเดิมครับกลไกที่สามนะครับเป็นกลไกของระบบประสาทอัตโนมัตินะครับเวลาออกกำลังกายนานๆนะครับถึงจุดๆหนึ่งนะครับระบบประสาทอัตโนมัติที่เรียกว่าพาราซิมพาเทติกของเราเนี่ยจะเริ่มทำงานเด่นมากขึ้นนะครับทำให้เรามีหัวใจที่เต้นช้าลงกว่าเดิมนะครับถ้าเราไปทำคลื่นหัวใจเนี่ยก็จะพบว่าคลื่นหัวใจเริ่มช้าลงนะครับและอาจจะมีความแปรปรวนของคลื่นหัวใจเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้ครับกีฬาท่านใดเนี่ยถ้าเกิดว่าหัวใจเต้นช้ากว่า สี่สิบห้า ครั้งต่อนาทีขณะพักอันนี้ผมว่าช้าไปนิดหนึ่งนะครับอาจจะต้องไปตรวจคลื่นหัวใจเพิ่มเติมว่าไอ้ที่เต้นช้าของเราเนี่ยมันผิดจังหวะไหมนะครับกับอันที่สองคือถ้าเกิดว่าเราเต้นช้าร่วมกับมีอาการด้วยนะครับเช่นมีเวียนหัวหน้ามืดจะเป็นลมวิงวิงนะครับอันนี้ผิดปกตินะครับและอันที่สามก็คือหัวใจเราเต้นช้าแล้วเราออกกำลังกายเนี่ยมันไม่ได้เร็วขึ้นนะครับถ้ามีสามข้อข้อใดข้อหนึ่งแสดงว่าหัวใจเต้นช้าของเราเนี่ยอาจจะไม่ปกติได้ครับให้ไปพบแพทย์นะครับถ้าอยากรู้เรื่องหัวใจเต้นเร็วนะครับอย่าลืมกด follow แล้วก็ติดตามไว้นะครับเดี๋ยวจะมีเรื่องของหัวใจเต้นเร็วมาให้ดูต่อไปนะครับ สวัสดีครับ